เอาล่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้เราจะพาคุณผู้ชมนั้นนะครับมาดูเรื่องของหัวแถวใน Blox Fruits กันบ้างนะฮะเดี๋ยวดูซิว่าจะมีใครนะครับและมีอะไรเซอร์ไพรส์รอเราอยู่บ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมนะพี่จะบอกคุณผู้ชมว่าช่วงนี้เนี่ยพี่อาจจะยังไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่นะครับผมนะแต่นะครับผมหลังจากคลิปวิดีโอนี้ลงไปแล้วเนี่ยพี่จะกลับมาทำคลิปแล้วนั่นเองนะครับผมนะอาจจะเป็น map อื่นบ้างนะครับหรือสไตล์อื่นๆบ้างนะครับ Blox Fruits รู้สึกว่ามันเริ่มตันแล้วนะครับผมนะไม่รู้จะลงอะไรแล้วนะเออไม่ว่าจะเป็นคลิปสอนนะครับหรือจะเป็นคลิปแบบรีวิวนู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับผมนะก็ทำไปไว้แก่แทบจะหมดแล้วจริงๆนะครับผมนะแต่ถ้าใครอยากให้พี่ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับเผื่อพี่คิดคอนเทนต์ออกอะไรอย่างนี้นะครับผมนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมนะขอประชาสัมพันธ์ไว้สักนิดหนึ่งนะครับผมนะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมนะกด game pass กดไอเทมต่างๆหรือผลปีศาจเนี่ยนะครับให้นึกถึงบาจ๊อดนั่นเองนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมเริ่มกันที่คนแรกนะครับผมนั่นก็คือตัวพี่เองอันนี้พี่บอกก่อนว่าพี่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับทางผู้พัฒนาแต่อย่างใดแต่แค่อยากรีวิวให้ดูนะครับผมนะฮะซึ่งของต่างๆนี้นะครับผมนะเอาส่วนตัวพี่มองว่าพี่คาดว่าน่าจะมีแทบจะครบเลยนะครับผมนะขาดเพียงแค่โยรุสามดาบอะไรประมาณนี้แค่นั้นเองนะครับผมนะหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับเวลตันเลยนะฮะแล้วก็นี่นะครับผมนะตกปลาไปทั้งหมด สี่พันแปดร้อย ตัวเลยนะครับผมนะเออแล้วก็ปืนทั้งหมดเนี่ยมีครบเลยนะครับเผ่า วี ซี tier สิบทุกเผ่ามีครบเช่นเดียวกันผลปีศาจถาวรมี จะว่าครบไม่น่าใช่นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยผลถาวรมันมีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ผลนะครับแต่ที่มันเขียนว่า สี่สิบสอง ผลเนี่ยซึ่งแอดมินมึงน่าจะแอบใส่เข้ามานะครับแต่ยังไม่รู้ว่าผลที่ว่านั้นคือผลอะไรนะครับผมนะก็ต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งนะฮะโอเคก็มีประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คนแรกเลยแบบจริงจังนะฮะคนแรกที่ว่านี้นะครับผมนั่นก็คือ My Game สี่สิบสาม ผู้ถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Blox Fruits นั่นเองนะครับผมนะเป็นผู้ก่อตั้งเริ่มแรกมาเลยนะครับผมนะมาตีซีคู่กับ อาร์ ไอ พี Inda นั่นเองนะครับเป็นเขาเรียกว่า ซี อี โอ นั่นเองหรือว่าเป็นหัวแถวคนจะว่าคนแรกก็ไม่น่าใช่นะเพราะว่าผู้พัฒนาของเกมนี้เนี่ยมันมีทั้งหมดสองคนก็คือลิปอินดานะครับแล้วก็ My Game สี่สิบสาม นั่นเองนะครับเป็นผู้ถือหุ้นที่น่าจะสูงที่สุดแล้วล่ะนะครับผมนะฮะไปดูกันเลยดีกว่านะครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะเห็นความแตกต่างจากผู้เล่นไปเลยก็คือฉากหลังมึงแบบ คือคนอื่นเนี่ยเขาหาได้เฉพาะของในเกมแต่มึงเนี่ยมึงเสกขึ้นมาแบบเออนั่นแหละนะครับแล้วก็เป็นโอ้โหเป็นระดับยูทูบเบอร์ด้วยนะครับแล้วก็เป็น owner เป็น ซี อี โอ นะครับผมนะโอ้โหอันนี้คือโคตรใหญ่เลยนะครับแต่เวลมึงเวลสิบนะครับเผ่าหนึ่งด้วยนะเออนะครับผมปืนกระจอกงอกง่อยมากๆเลยนะครับโอเคนะครับผมนะผลนี่ไงนะครับผมนะที่พี่ตามหานะก็คือเนี่ยเขามีครบสามสิบสี่สิบสองผลด้วยโอ้โหมึงมีครบเลยนะครับน่าจะเป็นผลนี้ที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับคาดว่าอย่างนั้นนะฮะแต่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 เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยพี่มองว่า Oni เนี่ยน่าจะเป็น skin หรือเปล่าหรือเปล่านะเออถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยละกันคิดว่ามันน่าจะใช่แหละแต่คิดว่าไม่รู้ละนะครับผมนะก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูว่ามันคือผลหรือมันคือ skin กันแน่นะครับผมนะถ้าเป็น skin เนี่ยเป็น skin ผลอะไรนะครับผมนะแต่เดาๆไว้น่าจะผลเยติหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมนะก็ข่าวมันเทมาทางนี้นะครับคุณผู้ชมมาโอ้โหเงินโคตรเยอะ fragment เยอะไป นะครับผมนะนี่คือคนแรกนะฮะตกใจอย่างแรกเลยก็คือ skin หรือผลกันแน่นะครับผมนะแล้วก็รู้สึกว่ามันแน่นอนครับมันไม่ได้มีแค่ สี่สิบเอ็ด ผล มันมีทั้งหมด สี่สิบสอง ผลถาวรนั่นเองนะครับผมนะฮะต่อมานะครับเป็นบอสบิ๊กเบิ้มเลยก็คือ อาร์ ไอ พี Inda นั่นเองนะครับเป็นผู้ถือหุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Blox Fruit นั่นเองนะครับผมนะเป็นผู้ก่อตั้งแรกเริ่มก็คือมี My Game สี่สิบสาม กับ อาร์ ไอ พี Inda นั่นเองนะครับผมนะสำหรับ Blox Fruit ของเรานะฮะไปไปดูกันเลยดีกว่านะครับแต่ไอ้นี่คือใครนะครับไอ้นี่ใครนะฮะเออนะครับผม <laughs> ชื่อแม่งเหมือนเฉยๆนะครับอ่ะโอเคนะครับเราไปดูกันซิว่า My Game ไม่ใช่ My Game <laughs> ไอ พี Inda นั้นคือใครนะครับนี่นะฮะเลเวลมึงไปไหนก่อนนะฮะสี่โอ้โหสี่สิบเอ็ดล้านเลยเหรอไม่รู้นะครับ โคตรเยอะครับผมผู้ชมฮะโอเคของปกติแหละนี่ไงนี่ไง Celestial นะครับผมอันนี้ไม่ใช่อันนี้ปกตินะครับนี่ อันนี้ต่างหากนะครับอ่ะนี่เลยนะครับผมนะนี่คือโปรไฟล์หลักของ อาร์ ไอ พี Inda หรือว่า Lip Inda ของเรานั่นเองนะครับผมนะผลที่ตกใจที่สุดก็คือผล Celestial นะครับผมนะฮะรู้สึกว่าจะไปทาง Celestial หมดเลยนะครับผมนะหน้าตรงหน้าต่างหน้าตาปกนู่นนี่นั่นแต่เลเวลเนี่ยคือมึงเกินไปนะครับผมเกินมนุษย์มนาไปด้วยนะฮะผลอย่างที่บอกนะครับก็คือมี สี่สิบเอ็ด ผลถาวรณปัจจุบันแต่ในอนาคตมี สี่สิบสอง แน่นอนนะครับคนที่แถมให้นะครับเขาคือยูซอสนั่นเองนะฮะเดี๋ยวไปดูซิว่าเขามีความแตกต่างอะไรไหมนะฮะนี่เลยนะฮะโอ้โหแต่ละคนไม่ธรรมดานะครับผมนะก็ตามนี้เลยนะฮะอันนี้มีผ้าโอ้โหเป็นของยูซอสเป็นของคนเดียวแบบในเซิร์ฟอะไรอย่างงี้ป่ะโอ้โหมึงทำขึ้นมาเองเลยเหรอเนี่ยดาร์กเบดว่ะโอ้โหผลมังกรเปเมนต์ด้วยถาวรนะสิบสองผลนะฮะว้าวเนี่ยไม่ธรรมดาเลยฮะโอเคก็ตามนี้เงินเยอะมากนะครับ fragment เยอะมากโอเคนะครับผมนะเอาล่ะในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับดูเป็นสาระดูเป็นความรู้นะครับถ้ามันไม่มีสาระไม่ความรู้ยังไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับผมนะบ๊ายบาย
So you're still thinking.